สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่เดือนก็จะพามาดูกวักมรกตค่ะ เราจะมาดูความแตกต่างของกวักมรกตกันนะคะที่บ้านพี่เดือนมีนี่ เลยค่ะ นะคะ อันนี้คือกวักมรกตทั้งหมดเลยนะคะ มาค่ะต้นแรกเลยนะคะนี่ อันนี้ก็คือกวักมรกตแคะนะคะ พี่เดือนอยากให้ทุกคนสังเกตดูใบหน่อยนะ เห็นไหมคะนี่ ข้อใบเขาจะสั้นนะคะเนี่ยค่ะใบเขาจะถี่แล้วก็ติดติดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตรงกกเขาก็จะอวบใหญ่มาก แบบนี้นะคะ อันนี้คือกวักมรกตแคะนะคะ เห็นไหมคะ ข้อใบเนี่ยเขาจะ ถี่ๆกันนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะข้อใบเขาจะติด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 กัน มาได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นกกที่อวบใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้คือกวักมรกตแคะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะไปซื้อเนี่ยก็ต้องสังเกตกันหน่อยเนาะเพราะว่ากวักมรกตแคะนี่ราคาเขาก็เอาเรื่องอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะคะ มาค่ะแล้วเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้หลายๆคนก็ โดนเหมือนกันนะคะว่าเป็นกวักมรกตแคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะทุกคนเป็นกวักมรกตธรรมดานี่แหละค่ะ นี่นะคะ พอดูจากข้อใบเขาเห็นไหมคะ ข้อใบเขาจะห่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตธรรมดาธรรมดาบ้านๆนะคะที่เราเอาใบเนี่ย ไปใบไปชำนะคะ ใบไปชำแล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นหัวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้พี่เดือนก็ไปซื้อมาเหมือนกันเนาะด้วยความเข้าใจผิดสำหรับต้นนี้นะคะ นี่ เพราะฉะนั้นการที่ใครจะซื้อเนี่ยพี่เดือนอยากให้ แบบสังเกตแล้วก็รู้ลึกรู้จริงสักนิดนึงนะคะค้นหาข้อมูลก่อน ส่วนต้นนี้นะคะก็คือกวักมรกตธรรมดาเหมือนกัน ต้นนี้นะคะพี่เดือนปลูกมาประมาณ3 ปีได้แล้วนะ ก็อยู่แค่นี้เอง แต่ก็เป็นกวักมรกตธรรมดาที่ชำใบเหมือนกันนะพี่เดือนชำใบมา เนี่ย เพียงแต่ว่าเคล็ดลับในการที่ทำให้กวักมรกตแบบนี้ถ้า มรกตธรรมดาเนี่ยเล็กๆอยู่แค่เนี้ยประมาณ 2-3 ปีเนี่ย ก็คือพี่เดือนจะไม่เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนกระถางไม่เปลี่ยนดิน พี่เดือนจะใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่เดือนจะหากระถางตูดตันมาลองไว้แบบนี้ นี่ค่ะ พอพี่เดือนไม่เปลี่ยนกระถางไม่เปลี่ยนดินเขาก็โตอยู่แค่ในกระถางแค่นั้นนะคะ เขาก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ อันนี้ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกวักมรกตดำค่ะ นี่ อันนี้เป็นกวักมรกตดำนะคะ ที่พี่เดือนแอบแยกมา เห็นไหมครับใบเขาจะเป็นสีดำหมดเลย ทั้ง ใต้ใบด้วย ก็จะเป็นสีดำ ตอนนี้ก็เริ่มแทงหน่อเล็กๆขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยกวักมรกตเนี่ยก็เป็น ไม้มงคลด้วยเนาะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยมีประโยชน์ แต่ต้นไม้นี่ดีมีประโยชน์หมดเลยนะคะ ถ้ายังไงพี่เดือนอยากให้เพื่อนๆช่วยหามาปลูกกันเนาะ อย่างน้อยๆเราเห็นใบเขียวๆก็ ชื่นใจแล้วนะคะ อันนี้พี่เดือนอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกวักมรกตค่ะหรือความแตกต่างของกวักมรกตแต่ละชนิดแต่ละอย่างนะคะ เขาจะดำแบบนี้เลย อันนี้กวักมรกตดำ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดือนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เดือนเนี่ย จะหาสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ